แม่จะห่อข้าวให้ลูกจะได้กินตอนหิว
ครับแม่ ผมเสียใจไม่รู้ข่าวคุณลุงบ๊อบบี้ คิดถึงเขาไหม
คิดสิ คิดถึงตลอดเวลาเลย
ผมก็เหมือนกัน
พ่อว่าชีวิตก็เป็นเช่นนี้แหละ เราก็จะวางแผนทำบางอย่าง แต่เมื่อเราตื่นตอนเช้า แล้วทุกอย่างก็ผิดแผนไปหมด แต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป โดยที่เราลากคนที่เรารักที่สุด ไปกับเราด้วย แต่เป็นเพราะเหตุผลบางสิ่งบางอย่าง เราไม่ยอมรับความจริงกัน จนกว่าเราจะสูญเสียไป
บางครั้งเราสูญเสีย แต่เราก็ได้คืนมา
แต่พ่อนะ ไม่มีสิทธิ์จะได้ลูกคืนมาหรอก นี่พ่อทำอะไรลงไป
ผมแก้ตัวก็ได้นะ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีทางเลือก
ทำไมถึงไม่ล่ะ
บางทีผมอาจรอมันอยู่ และมันก็ไม่ได้แย่ที่สุด
ไม่ลูกพูดอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ผมคิดอย่างนั้น